รู้ไหมค่าเหนื่อยหนึ่งสัปดาห์ของการ์นาโชสามารถซื้ออะไรได้บ้างวันนี้มีคำตอบและเป็นอีกหนึ่ง อี พี ที่คนขอเข้ามาเยอะมากๆนะครับผมกับเจ้าหนูการ์นาโชนะเพราะฉะนั้นแล้วกดเพิ่มรายการโปรดไว้ก่อนเลยจ้ะเพื่อกลับมาดูย้อนหลังได้และจากคลิปที่แล้วที่ผมเคยทำหนึ่งวันของแรดฟอร์ดไว้นะครับแล้วมีน้องมาพิมพ์บอกว่าขอการ์นาโชครับและ หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย ใจโอ้เพราะฉะนั้นไม่ต้องเป็นห่วงนะครับสำหรับหนึ่งวันกับนักเตะถ้าใจมันเยอะอะไรขนาดนี้แล้วพี่กระจัดให้ไงน้องและหนึ่งวันกับเจ้าหนูการ์นาโชหนุ่มน้อยมหัศจรรย์จากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเป็นยังไงไม่ต้องรอช้าไปดู ซึ่งตอนนี้เจ้าหนูน้อยการ์นาโชเนี่ยนะครับผมรับอยู่ เจ็ดพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับหรือประมาณ สองแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน บาทคือไม่ได้เยอะอะไรนะครับผมด้วยความที่น้องก็เพิ่งขึ้นมานะครับผมก็ยังได้เรทเป็นเยาวชนอยู่นะครับผมแต่จริงๆแล้วมันไม่ได้มีข้อมูลอะไรแบบเปิดเผยมาชัดเจนนะครับผมผมก็ไป search ข้อมูลมามันก็จะได้ประมาณนี้นะผมว่าเดี๋ยวอีกหน่อยแมนยูขึ้นให้เยอะแน่นอนครับเพราะฟอร์มแกดีแต่จัดแล้วโหดจัดซึ่งตอนนี้ทุกคนก็รู้กันดีนะครับว่าการ์นาโชเนี่ยเจ็บอยู่น่าสงสารมากนะครับผมแต่ผมเชื่อว่ายังไงฟอร์มแกกลับมาดีแน่นอนเพราะแกแบบเป็นตัวความหวังใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมและยังไงก็ให้กำลังใจการ์นาโชกันด้วยนะครับผมและหนึ่งวันวันนี้ผมไม่ได้ออกไปไหนแต่ผมจะไปนั่งสัมภาษณ์การ์นาโชดูซิว่าเขามีอะไรจะบอกผมไหมไปดูผมก็ได้ไปหาการ์นาโชนะครับแล้วบอกเฮ้ยการ์นาโชเป็นไงมั่งหายยังเออรีบหายไวๆนะแต่แต่ขอถามอย่างหนึ่งได้ไหมไอ้เรื่องท่าดีจงดีใจอะไรต่างๆนานาเออมันมีที่มายังไงอ๋อพี่ฟูจริงๆแล้วผมแค่อยากจะส่องกล้องดูว่าเออแฟนๆที่เขามาเชียร์ผมเนี่ยเขาดีใจขนาดไหนตอนผมยิงเข้าอ่ะอ๋อพี่เข้าใจแล้วคืออยากได้กล้องส่องทางไกลอ๋อบอกกันสิรอบหน้ายิงเข้าอีกเดี๋ยวพี่จัดให้ในราคา สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทจัดไปเลยหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด อันเอาไปส่องอะไรก็ส่องเต็มที่เลยน้องโอเคท่านั้นรู้แล้วอะไรท่านี้ที่ทำอย่างเงี้ยเนี่ยที่เหมือนในรูปทำอย่างเงี้ยทำอย่างเงี้ยคืออะไรกันโชว์บอกพี่ทีจริงๆแล้วจังหวะนั้นมันกดดันมากๆเลยครับพี่ฟูผมเลยแค่อยากดมยาดมตาโป๊ยเซียนนะครับผมให้มันแบบหายใจโล่งๆโอ้รอบหน้าก็บอกพี่ซีว่าอยากได้ยาดมตาโป๊ยเซียนในราคา ยี่สิบสี่ บาทเดี๋ยวพี่จัดให้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด อันดมให้มันแบบชื่นใจชื่นใจเออแล้วอีกท่าหนึ่งท่านี้ท่านี้ฮิตมากเลยเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยคืออะไรคืออะไรอยากรู้มากเลยการที่ผมยิงเยอะๆมันใช้พลังงานเยอะเวลาอยู่ในสนามผมอยากจะได้หมอนสักใบไอ้นั่นในความคิดผมนั่นในความคิดผมโถโชก็ไม่บอกพี่เดี๋ยวรอบหน้าพี่จัดให้กับหมอนคิดในราคา สามสิบห้า บาทจัดไป แปดพันสองร้อย ใบโชยิงเข้าปุ๊บพี่ให้หนึ่งใบนี่และตอนนี้ทุกคนก็รู้เลยใช่ไหมว่าท่าดีใจเนี่ยมันมีต้นเหตุมาจากอะไรเกิดขึ้นได้ยังไงอะไรแบบนี้ใช่ไหมแต่ยังมีทีเด็ดอีกหนึ่งอย่างเอ้ยรอดูรอดูแต่อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจเพิ่มรายการโปรดและกดแชร์หน่อยได้ไหมครับแชร์ไปก่อนนะและใครที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปแรกยินดีต้อนรับนะครับผมใครช่วยแชร์แล้วหมดแล้วขอบคุณมากๆจากใจนะครับผมยังมีคลิปประมาณอยู่ในช่องอีกเยอะเลยนะครับผมอ้าวโอเคไปดูทีเด็ดดีกว่าว่าการ์นาโชอยากทำอะไรผมก็เลยถามว่าเวลาว่างๆในการ์นาโชชอบทำอะไรเอาแบบพิเศษสุดๆเลยบอกแฟนๆหน่อยได้ไหมบอกแฟนๆหน่อยโถพี่ฟูคือวันว่างๆของผมเนี่ยมันจะเป็นอะไรไม่ได้นอกจากการเต้นคือตอนเนี้ยแฟนผมก็เป็นดาวต๊อกต๊อกด้วยผมก็พยายามจะฝึกเต้นอยู่ให้มันแบบเออเต้นได้ดีขึ้นอะไรแบบนี้นะครับพี่ฟูโถน้องก็ไม่บอกพี่เดี๋ยวพี่แนะนำให้คอร์สเต้นเอาแบบแพ็คคู่เลยในราคา เก้า พันห้าร้อย บาทเนอะเอาละพี่ฟูก็ไม่บอกงั้นจัดมาเลยสามสิบคอร์สสบายๆน่ารักอ่ะจริงๆแล้วคู่นี้เป็นอีกคู่หนึ่งที่โคตรน่ารักเลยนะครับผมแฟนๆแมนยูน่าจะรู้นะว่าเออเขาเหมาะสมกันมากเลยแล้วก็มีอะไร moment น่ารักน่ารักออกมานะครับผมเยี่ยมเลยการ์นาโชและหนึ่งวันของการ์นาโชก็จะประมาณนี้นะครับผมเอ้ยก็น่ารักดีเหมือนกันนะเออวัยรุ่นวัยรุ่นนะครับผมและขอให้น้องการ์นาโชหายไวๆนะครับผมใครเป็นแฟนการ์นาโชก็ส่งใจช่วยส่งใจเชียร์การ์นาโชต่อไปนะครับและคลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับผมอย่าซีเรียสนะดูให้มันเป็นสีสันฟุตบอลดูให้มันแบบมีความสุขนะครับผมและสัปดาห์หน้าอยากได้หนึ่งวันกับนักเตะคนไหนพิมพ์มาบอกเลยนะครับผมและไม่ต้องกลัวทุกคอมเมนต์ของเพื่อนๆผมอ่านเสมอมีอะไรเพิ่มเติมยังไงอยากได้คอนเทนต์อะไรเพิ่มเติมพิมพ์มานะ ขอบคุณที่ดูมาถึงตอนนี้นะครับยังมีคลิปสนุกๆอีกมากมายอยู่ในช่องสามารถกดเข้าไปดูได้เลยนะครับส่วนท่านใดอยากจะสนับสนุนในการทำคลิปกดเข้าไปดูหน้าโปรไฟล์ได้เลยนะครับ